บุญทันตาเห็น เรื่องเล่าบุญติดจรวดครั้งสมัยพุทธกาล คิดว่าคงคุ้นเคยกับคำว่ากรรมติดจรวดกันมามากแล้ว เป็นคำฮิตในยุคปัจจุบันมาก แต่ยังไม่เคยได้ยินคำว่าบุญติดจรวดบ้างเลย บุญให้ผลช้าหรืออย่างไร แต่หากเท้าความไปในสมัยพุทธกาล เรื่องบุญติดจรวด หรือบุญทันตาเห็น มีอยู่จริงในคัมภีร์พระพุทธศาสนา ปรากฏเรื่องของบุคคลที่ทำบุญแล้ว บุญส่งผลทันตาเห็นได้อย่างเหลือเชื่อ นายสุมนมาลาการ เป็นผู้เก็บดอกไม้ของพระเจ้าพิมพิสาร มีหน้าที่เก็บดอกไม้ถวายพระเจ้าพิมพิสารในวังทุกวัน วันหนึ่ง นายสุมนมาลาการได้พบกับพระพุทธเจ้า เสด็จบิณฑบาตพร้อมด้วยพระสาวก เขาบังเกิดจิตเลื่อมใส จึงตัดสินใจถวายดอกมะลิ ที่กำลังนำไปถวายพระเจ้าพิมพิสารแด่พระพุทธเจ้า แม้จะทราบดีว่าเป็นการทำความผิดต่อพระเจ้าแผ่นดินก็ตาม แต่ยินดีสละชีวิตเพื่อได้สร้างบุญกับพระพุทธเจ้า ดอกมะลิจำนวนแปดกรัมแปดทนาน ที่นายสุมนมาลาการถวายนั้น กลายเป็นตาข่ายล้อมพระพุทธเจ้าไว้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบดังนั้น ก็ทรงเลื่อมใสในการทำบุญของนายสุมนมาลาการ ได้พระราชทานทรัพย์สมบัติมากมาย แก่นายสุมนมาลาการ พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่า นายสุมนมาลาการยอมสละชีวิตเพื่อได้สร้างบุญกับเรา ด้วยการบูชาเราด้วยดอกมะลิเหล่านี้ หลังจากสิ้นบุญไปแล้วจะเกิดเฉพาะโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ จากนั้นก็จะตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระนางมัลลิกาเทวี เดิมพระนางมัลลิกาเทวีเป็นธิดาของช่างดอกไม้ในกรุงสาวัตถี ได้นำขนมถั่วไปถวายพระพุทธเจ้า โดยจัดตกแต่งอย่างสวยงามในตะกร้า พอใส่ขนมถั่วลงในบาตรของพระพุทธเจ้า บังเกิดความปิติ แล้วระลึกพระพุทธเจ้าเป็นสมาธิ พุทธานุสติ จากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นว่า กุมารีคนนี้จะได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลในวันนี้ เพราะผลแห่งบุญที่นางถวายขนมถั่ว ในวันนั้นเองขณะที่กุมารีกำลังเก็บดอกไม้ พร้อมกับร้องเพลงไปด้วย พระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งทรงเหนื่อยล้าจากการรบกับพระเจ้าอาชาติศัตรูมาทางนี้พอดี ได้ยินเสียงของกุมารีก็เกิดจิตปฏิพัทธ์ขึ้น เมื่อพระราชาทรงทราบว่ากุมารีนางนี้ยังไม่มีสามี จึงนำนางขึ้นหลังม้า แล้วมุ่งสู่พระนครแต่งตั้งเป็นพระอัครมเหสี พระนางโคปานมาตาเทวี เดิมเป็นธิดาเศรษฐี หลังจากบิดาสิ้นบุญก็ตกยาก อาศัยอยู่กับพี่เลี้ยง แต่นางเป็นสตรีที่มีเส้นผมยาวสวยสดงดงาม ธิดาเศรษฐีอีกนางมีความมั่งคั่ง แต่เป็นคนมีผมน้อย จึงให้นางใช้ไปซื้อผมจากธิดาเศรษฐีตกยาก แต่นางไม่ยอมขาย จนกระทั่งนางศรัทธาในพระมหากัจจายนะ จึงสละเส้นผมของตนเอง ขายให้ธิดาเศรษฐีที่ร่ำรวย แล้วนำเงินจัดซื้ออาหารให้พี่เลี้ยงไปถวายพระมหากัจจายนะ นางไม่ไปถวายด้วยตนเอง เพราะอายที่นางเองมีผมที่สั้นกุด แต่ด้วยผลบุญทำให้เส้นผมของนางกลับมายาวงดงามดังเดิม พอพระมหากัจจายนะรับอาหารแล้ว ก็เหาะมาฉันอาหารยังพระอุทยานของพระเจ้าจันทปัจจโชติ พระราชาทรงเห็นพระเถระมาฉันอาหารภายในพระอุทยาน จึงเสด็จไปคอยรับใช้ พระราชาถามพระเถระว่า อาหารที่ท่านรับมานั้น ผู้ใดเป็นผู้ถวาย เพราะเป็นอาหารที่ประณีตงดงาม พระเถระจึงเล่าเรื่องของธิดาเศรษฐีผู้ตกยากปานถวาย พระเจ้าจันทปัจจโชติชอบในการสละเส้นผมของนาง จึงรับนางมาเป็นพระอัครมเหสี นางสุปิยะอุบาสิกา นางและสามีคือสุปิยะอุบาสก ทั้งสองมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า อุปถัมภ์พระสาวกของพระพุทธเจ้าอยู่เป็นนิจ วันหนึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งอาพาธ อยากฉันแกงเนื้อ นางสุปิยะอุบาสิกา จึงรับปากพระเถระว่าจะนำแกงเนื้อมาถวาย แต่แล้วก็ไม่มีร้านไหนในตลาดมีเนื้อขายเลย นางสุปิยะอุบาสิกา จึงนำเนื้อต้นขาของตนเองมาปรุงเป็นอาหาร แล้วให้คนรับใช้นำแกงเนื้อไปถวายพระเถระ พอนายสุปิยะอุบาสกกลับมา ก็ถามหาภรรยาที่รัก เมื่อทราบว่า นางแล่เนื้อขาของนางเองปรุงเป็นอาหารถวายพระสงฆ์ จึงนอนป่วยอยู่ที่เตียง สามีเข้าไปดูแลอาการของภรรยา ต่อมาสุปิยะอุบาสกจึงนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสามี มาฉันพระกยาหารที่บ้าน แต่นางสุปิยะอุบาสิกาลุกขึ้นมาไม่ไหว ด้วยอำนาจของพุทธคุณและผลบุญของนาง ที่แล่เนื้อต้นขามาปรุงเป็นอาหารถวายพระ ทำให้แผลหายและเนื้อกลับมาเต็มดังเดิม เรื่องเล่าบุญติดจรวดทั้งสามนี้ ทำให้เรารู้ว่า ผลบุญให้ผลทันตาเห็น คือการทำบุญกับพระอริยบุคคล คือพระพุทธเจ้า และพระสาวกผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เคล็ดลับอยากรวยต้องทำบุญด้วยอะไร ก่อนจะไปคิดเรื่องทำบุญอย่างไรให้รวย มาพูดถึงเรื่องการทำบุญกันก่อน การทำบุญให้ได้ผลบุญที่แท้จริง จะต้องยึดหลักบริสุทธิ์สามซึ่งก็คือ สิ่งที่ทำบุญต้องบริสุทธิ์ เจตนาคนทำบุญต้องบริสุทธิ์ และบุคคลที่เราทำบุญด้วยก็ต้องบริสุทธิ์ จึงจะได้บุญ ได้รับอานิสงส์ผลบุญอย่างเต็มที่ จริงๆแล้วการทำบุญส่งผลกันตั้งแต่ในชาตินี้ แต่จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่สั่งสมกันมา ซึ่งความรวยความจน ก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญ ทำกรรมแต่งของแต่ละบุคคลที่ติดตัวกันมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าถามว่า การทำบุญในชาตินี้จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรมและวิธีทำบุญด้วย การทำบุญให้ได้บุญ คือการให้ที่บริสุทธิ์โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้เพราะมีเมตตาอยากช่วยเหลือ ให้ผู้อื่นมีความสุขและพ้นทุกข์ เป็นการทำบุญที่ได้บุญมาก และก็จะได้บุญกลับมาอย่างแน่นอน แต่การทำบุญด้วยการเก็งกำไรหรือหวังผล บุญนั้นก็จะไม่ใช่บุญอันบริสุทธิ์ เช่นทำบุญโดยหวังถูกหวย ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้บุญ การทำบุญที่ทำให้รวยเร็ว เท่าที่มีบันทึกในพระไตรปิฎกมีทางเดียว คือต้องทำบุญกับพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ คือการเข้าฌานที่ระลึกถึงระดับเก้า ซึ่งต้องเป็นพระอรหันต์และพระอนาคามี ผู้ได้สมาบัติแปด จึงจะสามารถเข้าได้ ถือกันว่าผู้ที่ได้ถวายอาหารแด่พระสงฆ์ ผู้ออกจากนิโรธสมาบัติมือแรก จะได้รับอานิสงส์ในปัจจุบันทันตา ที่สำคัญต้องเป็นผู้ที่มีกำลังใจอย่างแก่กล้าในการจะทำบุญ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือหวังจะรวย แต่ใจหวังอยากทำบุญเพียงอย่างเดียว ตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดผลเร็ว ว่ากันว่าจะได้ผลบุญภายในเจ็ดวัน แต่ถ้าหากเส้นทางกรรมของเราไม่ได้เอื้อให้รวยกว่าเดิมได้ ผลบุญก็ส่งผลข้ามภพข้ามชาติแทน อย่างที่เคยได้ยินว่า มีสตรีนางหนึ่ง ทำบุญกับพระที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ แต่ไม่มีปัจจัยในปัจจุบันที่จะเอื้อให้ได้เสวยผลนั้น จึงเป็นเหตุให้มีวัวบ้ามาขวิดตาย แล้วได้ไปเสวยผลบุญนั้นบนสวรรค์แทน